ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก การแสดงดีๆได้เริ่มขึ้นแล้ว ตอนที่สาม นับตั้งแต่ที่มีการก่อตั้งแคว้นฉีมา ก็ไม่เคยมีกองทัพทหารใดสามารถเข้าไปในวังหลวงได้ นอกจากกองทัพหยูหลิน แต่ในทุกวันนี้นั้นมันกลับเปลี่ยนไปหมดแล้ว โม่เฉียนเหยียนได้พาทหารกองทัพรุ่ยหลินตรงเข้าไปที่วังหลวง พวกชาวบ้านเองต่างก็พากันส่งเสียงร้องให้กับโม่เฉียนเหยียนอย่างไม่ขาดสาย ณ ห้องโถงของพระราชวังหลวง ฮ่องเต้ทรงประทับอยู่บนบัลลังก์ โดยที่สีหน้าไม่สู้ดีนัก ตอนนี้สีหน้าของพระองค์นั้นดูหม่นหมอง ส่วนทหารยามที่ยืนอยู่นอกตำหนัก ต่างก็มีสีหน้าเคร่งเครียด เฮ้ย เนี่ยเหรอ เรื่องดีๆที่พวกเจ้าทำกันน่ะ ฮ่องเต้กล่าว พร้อมกับมองไปที่โม่ซวนเฟยและไปอิ่นเซียน ที่ตอนนี้กำลังยืนอยู่ตรงหน้าของพระองค์ ในขณะที่พระองค์ไม่เคยรู้เรื่องแผนการนี้เลย หากว่าเขารู้ก่อนแล้วก็ เขาคงจะไม่ยอมให้ทั้งสองคนนี้ทำอย่างเด็ดขาด เพราะนี่มันเป็นแผนที่บ้าชัดๆ วางยาพิษคนในเมืองหลวงนับแสนคนเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่แย่มากๆด้วย ประชาชนก็เหมือนกับสายน้ำ น้ำดันเรือได้เช่นไร มันก็สามารถคว่ำเรือได้เช่นนั้น ตอนนี้ ประชาชนกำลังเอียงเอียนไปทางโม่เฉียนเหยียนกับตระกูลจินอย่างเต็มที่ ส่วนฮ่องเต้กับองค์ชายรองเหรอ ไม่อาจคุมเมืองหลวงอีกต่อไปได้แล้ว ช่วงเวลาที่ล่อแหลมเช่นนี้ โม่ซวนเฟยกับไปอิ่นเซียนยังทำเรื่องบ้าๆเช่นนี้ได้อยู่อีก ในขณะเดียวกัน ถ้าพวกเขาทั้งสองคนทำสำเร็จ พระองค์จะไม่ว่าอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่นี่อะไร นอกจากจะทำแผนไม่สำเร็จแล้ว ยังโดนกองทัพรุ่ยหลินโต้กลับมาอีกต่างหาก แถมทหารของกองทัพรุ่ยหลินก็ไม่มีใครตายเลยแม้แต่คนเดียว ยังไม่พอ พวกเขายังสาดน้ำโคลนเข้ากองทัพหยูหลินของพระองค์อีกด้วย นี่มันสามารถทำให้อูเสวียใช้เป็นข้ออ้างได้อย่างสมบูรณ์แบบ ที่จะนำกองทัพรุ่ยหลินเข้าไปในวังหลวงของพระองค์ได้เช่นนี้ ตอนนี้โมซวนเฟยก็รู้สึกเคร่งเครียดเป็นอย่างมาก เขารู้สึกได้เลยว่าตอนนี้หัวใจของเขามันกำลังเต้นระส่ำระสายด้วยความสิ้นหวัง ไปอิ่นเซียนก็เหมือนจะดูน่ากังวลไม่น้อยกับแผนการของนาง แต่ถ้ามันสำเร็จแล้วก็มันจะแก้ไขชะตากรรมของพวกเขาในวันนี้ได้เลย โมซวนเฟยก็ไม่คิดมาก่อนเลยว่าพิษที่เขาวางแผนกับไปอิ่นเซียน มันจะไม่แพร่กระจาย แถมยังทำให้ทหารตายฟรีไปห้าสิบนาย และยังไม่สามารถหาเหตุผลมาอธิบายกับครอบครัวของทหารที่ตายไปแล้วได้อีกด้วย ข้ารู้ว่าข้าผิดไปแล้ว ท่านพ่อ โปรดช่วยลูกด้วยพะยะค่ะ โมซวนเฟยคุกเข่าตัวสั่นต่อหน้าฮ่องเต้ด้วยความกลัว ช่วยหรือ ช่วยยังไงกันล่ะ ตอนนี้โมเฉียนเหยียนคงใช้โอกาสนี้นำกองทัพรุ่ยหลินเข้ามาที่พระราชวังแห่งนี้แล้ว และเมื่อพวกเขาสามารถเข้ามาที่ห้องว่าราชการแห่งนี้ได้ แล้วข้าจะยังทำอะไรได้อยู่อีกล่ะ ข้าเคยคิดว่าเจ้าน่ะเป็นคนที่ฉลาดกว่านี้ แต่ตอนนี้เจ้ากลับกลายเป็นคนที่ไร้ค่า ส่วนไปอินเซียนก็เป็นคนบ้า แล้วเจ้าก็ดันไปเชื่อแผนการบ้าๆของนางด้วย นางเป็นถึงศิษย์ของประมุขตระกูลอิน แม้ว่าแคว้นฉีของพวกเราจะล่มสลายไป แต่นางก็ยังคงมีตระกูลอินหนุนหลัง ส่วนตระกูลจีนคงไม่กล้าเผชิญหน้ากับตระกูลอินโดยตรงเป็นแน่ เช่นนั้น พวกเขาก็คงจะเหลือไปอินเซียนไว้เพียงคนเดียว ส่วนเจ้ากับข้าล่ะ จะเป็นยังไง เจ้าคิดบ้างหรือเปล่า ฮ่องเต้เอนตัวลงไปบัลลังก์ เขาไม่เคยอับจนหนทางเช่นนี้มาก่อนในชีวิตเลย ทุกอย่างมันจบแล้ว พวกเขาได้แต่รอเวลาที่ตระกูลอินจะเข้ามาช่วยเหลือ และทำให้พวกเขาได้เปรียบ ไปอินเซียนนางเองก็ดูไร้เดียงสาจนเกินไปในเรื่องของการเมืองเช่นนี้ นางคงคิดว่านางจะไม่แพ้อูเสวีย แต่นี่มันช่างตลกสิ้นดีเสียจริง ที่นางกล้าคิดแผนการพัฒนาแบบนี้ออกมาได้ แล้วนี่ไปอินเซียนอยู่ไหนล่ะ ฮ่องเต้ถามโมซวนเฟยออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยว อยู่ในวังหลวงพะยะค่ะ โมซวนเฟยก็ตอบ ในขณะที่ปากของเขายังคงสั่นไหวไปมา เพราะเขาก็รู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนอกเมืองหมดแล้ว มีแต่ไปอินเซียนเท่านั้นที่ยังไม่รู้ถึงแผนการที่ตนเองสร้างขึ้นมาถูกทำลายลงไปหมดแล้ว เจ้าไปพานางมาที่นี่ ในเมื่อนางเป็นคนเริ่มเรื่องนี้ ก็ต้องให้นางเป็นคนจบเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน อีกอย่างนางเป็นลูกศิษย์ของตระกูลอิน นางคงหยุดกองทัพรุ่ยหลินไม่ให้ทำอะไรบ้าๆได้บ้าง และจนกว่าตระกูลอินจะมาถึง พวกเจ้าควรอยู่เฉยๆ ไม่ควรก่อเรื่องอะไรอีกเข้าใจไหม ฮ่องเต้ทรงรับสั่งในห้องโถงในท้องพระโรง ทุกอย่างข้างนอกนั้น มันเกินกว่าที่เขาจะควบคุมได้อีกแล้ว ในขณะเดียวกัน ผู้หนุนหลังของไปอินเซียนก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก จึงทำให้นางหญิงยโสโอหัง และหากว่านางส่งข่าวให้กับกองทัพที่อยู่ใกล้ๆของฮ่องเต้ เรื่องมันก็คงจะไม่เป็นแบบนี้ หากนางไม่ได้วางแผนการร้ายกับกองทัพรุ่ยหลิน กองทัพรุ่ยหลินและองค์รัชทายาทก็คงจะไม่มีข้ออ้างที่จะเข้ามาในวังหลวงแห่งนี้ได้เป็นแน่ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด การแสดงดีๆได้เริ่มขึ้นแล้ว ตอนที่สี่เวลาก็ผ่านไปได้ไม่นาน ไปอิ่นเซียนก็ถูกเชิญตัวมาที่ท้องพระโรง โดยโม่ซวนเฟยก็ได้เล่าถึงแผนการร้ายของนางที่ยังไม่ทันได้เริ่ม มันก็จบลงไปเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ งั้นหรอ แต่ว่าตอนนี้มันยังแก้ไขได้อยู่นะ ไปอิ่นเซียนพูด แต่ทว่าด้วยคำพูดของนางในตอนนี้นั้นก็ไม่อาจทำให้ใครเชื่อได้อีกแล้ว พร้อมกับที่นางกล่าวเพิ่มเติมว่า พิษพวกนี้อาจารย์ของข้าเป็นคนสอนข้าเอง ทั่วทั้งแคว้นแล้ว นอกจากผู้อาวุโสของตระกูลหวิน อาจารย์ของข้า และเหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งหลายแล้ว ก็ไม่มีผู้ใดรู้เรื่องยาแก้พิษตัวนี้อย่างแน่นอน โมซวนเฟยเมื่อได้ยินดังนั้น ก็หันไปสบตากับฮ่องเต้ เพราะเมื่อได้ยินคำพูดของไปหวินเซียน ทุกคนต่างก็รู้สึกแปลกใจ ตระกูลหวินนั้นเป็นตระกูลศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเหลือผู้คนเอาไว้มากมาย แต่ตระกูลหวินกลับสอนเรื่องพิษที่ร้ายกาจเช่นนี้ให้กับลูกศิษย์อย่างนั้นหรอเนี่ย ทว่าพวกเขาก็ได้แต่คาดเดาไปต่างๆนานา ในเวลาแบบนี้หากพวกเขาฉลาดมากพอ พวกเขาก็สามารถเลือกที่จะไม่พูดหรือถามมันออกมา อูเสวียนั้น แม้ว่านางจะมีพรสวรรค์ที่จะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส แต่ตอนนี้นางกับโม่เฉียนเหยียนกำลังนำกองทัพรุ่ยหลินบุกเข้าพระราชวัง ข้ากลัวว่ามันจะเป็นปัญหาให้แก่เจ้าได้ ทว่าวางใจเถอะ ข้าจะปกป้องเจ้าให้ดีที่สุดเอง โมซวนเฟยจับมือไปอินเซียนแน่น สายตาของเขาที่ส่งไปนั้น มันเต็มไปด้วยความรักที่มีให้แก่นาง ทันใดนั้น ไปอินเซียนก็กล่าวออกมาอย่างยโสโอหังว่า หากว่านางกล้าที่จะเข้ามา ข้าก็ชักอยากจะเห็นแล้ว ว่านางจะทำยังไงกับข้ากันแน่ เพราะว่าผีเสื้อแห่งความเมตตาของข้าก็ได้ส่งไปถึงตระกูลอื่นแล้ว หากนางกล้าแตะต้องข้าแม้แต่ปลายผมแล้วก็ อาจารย์ของข้าคงจะไม่ละเว้นผู้ใดเป็นแน่ ไปอินเซียนกล่าวออกมา ทั้งอดที่จะอมยิ้มให้กับตนเองไม่ได้ ในตอนที่ไปอินเซียนกำลังคิดถึงแผนการของตนเองอยู่นั้น นางก็ไม่ได้สังเกตเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของโม่ซวนเฟยและฮ่องเต้เลย โม่ซวนเฟยก็แอบหัวเราะกับสิ่งที่ตนเองกำลังคิดอยู่ ใช่แล้ว พวกเขาจะดันให้ไปอินเซียนเป็นคนรับหน้าแทนนั่นเอง เฮ้ย ข้าจะจัดการกับปัญหาพวกนี้ ก่อนที่คนจากตระกูลอินจะมา ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรมากหรอก ในตอนที่คนของตระกูลอินเข้ามาถึงแล้วแล้วก็ ทุกอย่างก็คงจะจบสิ้นเองไปอย่างแน่นอนแล้ว <laughs> ทันใดนั้น ประตูของท้องพระโรงก็ถูกเปิดออก ทุกคนก็หันไปมอง เมื่อพวกเขาเห็นอูเสวียที่ยืนอยู่หน้าประตู พร้อมกับโม่เชียนเหยียนที่ยืนอยู่ข้างๆ โดยมีกองทัพรุ่ยหลินอยู่ข้างหลัง พวกเขาทั้งสามคนก็ลดระดับเสียงการพูดคุยลงในทันที ในขณะที่ฮ่องเต้ก็ใจสั่นยิ่งนัก อูเสวียช่างหน้าขนลุกขนพองเสียจริงๆ ใบหน้าของนางไม่แสดงความรู้สึกใดๆออกมาเลย ที่ภายนอกนั้นฮ่องเต้ก็ดูกล้าหาญชาญชัย แต่ภายในจิตใจของเขากลับกลัวราชบัลลังก์จะสั่นคลอนเสียมากกว่า เสด็จพ่อ โม่เฉียนเหยียนกล่าวเรียกฮ่องเต้ ทันใดนั้นเขาเดินไปยังท้องพระโรงอย่างเงียบๆพร้อมกับอูเสวีย ในเวลานี้มันช่างดูห่างไกลจากคำว่าสุภาพยิ่งนัก ในขณะที่ไปอินเซียนก็กัดฟันแน่นสายตาของนางจ้องมองไปที่อูเสวีย หากไม่ใช่เพราะโม่ซวนเฟยจับมือนางไว้แล้วก็นางก็อยากที่จะเข้าไปตบสั่งสอนอูเสือให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย เข้ามาฮ่องเต้ก็กล่าวขึ้น เสียงของฮ่องเต้นั้นค่อยๆจางหายไปอย่างช้าๆ เสียงของพระองค์ถึงกับสั่นคลอนภายใต้ความกดดันที่รัวเข้ามาอย่างกับสายฝนยามมีมรสุมถล่มในความคิดดังนั้นเขาจึงรีบจัดการควบคุมอารมณ์ของตนเองให้กลับเข้ามาสู่ความสงบในทันที เสด็จพ่อท่านคงได้รับรายงานถึงเรื่องที่มีคนทรยศแฝงตัวอยู่ในกองทัพอยู่หลินแล้วใช่ไหมพะยะค่ะ เจตนาของคนทรยศผู้นั้นอยู่ที่การทำร้ายพวกชาวบ้านชาวเมืองและคนบริสุทธิ์นับว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงยิ่งนัก ลูกจึงอดเป็นห่วงเสด็จพ่อไม่ได้เหตุนี้ลูกจึงนำทหารเข้ามาในวังหลวงโดยไม่ได้รับอนุญาตเสด็จพ่อลูกต้องขออภัยแก่เสด็จพ่อด้วย แต่เพื่อที่จะจับคนทรยศในครั้งนี้ลูกจึงตัดสินใจไปโดยพลการ เพราะมันที่บังอาจใช้ยาพิษเพื่อหวังจะทำลายแคว้นฉีกับเหล่าผู้บริสุทธิ์ หากว่าข้าได้ตัวคนทรยศผู้นั้นมาแล้วเสด็จพ่อจะลงโทษข้าอย่างไรก็ได้ตามแต่ประสงค์ของท่านเถิด โม่เฉียนเหยียนคุกเข่าลงพร้อมกับคำพูดที่กล่าวกับฮ่องเต้ด้วยน้ำเสียงที่ดังกึกก้องกังวานไปทั่วท้องพระโรง ฮ่องเต้ก็พยายามที่จะยิ้มออกมามุมปาก <laughs> โม่เฉียนเหยียนเนี่ยมันมาเพื่อกำจัดพระองค์จริงๆถึงกับเอากองทัพรุ่ยหลินเข้ามาที่พระราชวังหลวงด้วยแล้วฮ่องเต้อย่างพระองค์ยังจะใช้ความสามารถใดที่จะลงโทษองค์รัชทายาทผู้นี้ได้กันเล่า